สัปดาห์นี้ต้องดูให้ดีครับว่าฝุ่นการเมืองจะเลิกตลบหรือไม่ และสิ่งที่เราได้ยินจากปากคำไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีประยุทธ์ จันทร์โอชา หรือรองนายกรัฐมนตรีประวิตร วงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ว่าไม่มีอะไร ไม่มีการปรับครม.ไม่มีการลาออกไม่ว่าจะเป็นจากนายกหรือจากหัวหน้าพรรคก็ตาม และทุกอย่างก็ยังแน่นแฟ้น3 ป.นั้นก็ต้องฟังหูไว้หูครับ เพราะว่าสถานการณ์ที่แท้จริงลึกๆแล้วนั้น ทุกฝ่ายกำลังประเมินสถานการณ์ว่าตนเองกลุ่มตนเองมีอำนาจต่อรองมากน้อยแค่ไหนอย่างไร ยังมีความไม่แน่นอนในระดับการเมืองระดับที่สำคัญที่สุดก็คือว่า จะมีการยุบสภาเลือกตั้งใหม่ หรือว่าจะมีการซื้อเวลาไปจนถึงครบเทอม แต่ทั้งหมดนี้ไม่ใช่ว่าพลเอกประยุทธ์จะสามารถเป็นคนทุบโต๊ะและกำหนดชะตากรรมของตัวเอง เพราะว่ามีปัจจัยหลายอย่างตัวแปรมากมาย ที่แม้กระทั่งพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตร หรือพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาป.ที่3จะสามารถกำหนดทิศทางทั้งหมดได้ ปัจจัยทั้งหมดนั้นก็คือ 1 กลุ่มการเมืองทั้งหลายแหล่เตรียมการ มองไปข้างหน้าถึงการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการยุบสภาอย่างชนิดที่กระทันหันฉับพลัน หรือจะเป็นการยุบสภาหลังจากที่ พลเอกประยุทธ์มีความมั่นใจในสถานภาพทางการเมืองของตัวเองโดยเฉพาะเมื่อเข้าไปจัดระบบในพรรคพลังประชารัฐ ซึ่งผมเชื่อว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้ ไม่ว่า บิ๊กปอหรือที่มีบางคนเรียกบิ๊กบราเธอร์ จะยังยืนยันว่าจะเป็นคนคุมพรรคอยู่ก็ตาม แต่ว่ามีกลุ่มก้อน ที่สนับสนุนมีความจงรักภักดีต่อพลเอกประยุทธ์นั้นก็ต้องการให้พลเอกประยุทธ์เข้ามาคุมพรรคอย่างเต็มที่ ต้องการให้พลเอกประยุทธ์กระโดดเข้ามาเป็นนักการเมืองเต็มที่และคุมเกม เพื่อนำไปสู่การเลือกตั้ง ส่วนบทบาทระหว่างพี่ใหญ่ กับน้องตู่จะเดินหน้าต่อไปอย่างไรนั้นย่อมอยู่ที่ข้อตกลงของ3 ป.จริงๆเชื่อได้ครับว่าไม่ถึงขั้นแตกแยกกันถึงขั้นที่ไม่เผาผีกัน แต่ว่า ผลประโยชน์ทางการเมืองกลุ่มการเมืองที่อยู่ข้างพลเอกประยุทธ์กับกลุ่มการเมืองที่สนับสนุนพลเอก ประวิตรต่อนั้น ยังต้องหยั่งเชิงซึ่งกันและกันว่าใครมีเสียงมากกว่าใครอย่างไร แต่ว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับถ้าหากเราเชื่อว่าพลเอกประยุทธ์คราวนี้ฮึดสู้ เพราะว่าถ้าไม่ฮึดสู้จริงคงไม่ปลดคุณธรรมนัสและคุณนฤมลในลักษณะที่ไม่เกรงใจพี่ใหญ่ แต่ขณะเดียวกันเมื่อทำให้พี่ใหญ่รู้สึกว่า ต่อไปนี้จะทุบโต๊ะทุกอย่างในพรรคเพื่อจะให้นายกรัฐมนตรีทำตามตนเองนั้นอาจจะไม่สามารถทำได้อีกต่อไป ความสัมพันธ์ก็ต้องมีการปรับ ไม่ว่าจะรักใครกันขนาดไหน ไม่ว่าจะ ต้องถือว่าเป็นพี่น้องท้องเดียวกันอย่างที่ท่านนายกเคยพูดก็ตาม แต่เมื่อถึงจุดของเรื่องของการบริหารอำนาจ วันนี้นายกรัฐมนตรีประยุทธ์รู้เลยครับว่า ไม่สามารถจะปล่อย ให้พรรคบริหารโดยพี่ใหญ่ และรัฐบาลที่ตนเองบริหารนั้นไม่สามารถคุมข้ามไปที่พรรคได้การจะให้พรรคมาคุมรัฐบาลเป็นสิ่งที่พลเอกประยุทธ์ต้องมาทบทวนใหม่ ดังนั้นเราจะเห็นนะครับว่า ไม่ว่าพลเอกประยุทธ์หรือพลเอกประวิตรก็ต้องตัดสินใจเลือกเส้นทางของตัวเอง น่าสนใจครับที่ บิ๊กป้อมตอบคำถามของนักข่าวทีมข่าวการเมืองของไทยรัฐ ซึ่ง ไปนั่งพูดคุย เพียงประมาณครึ่งชั่วโมงก่อนที่คุณธรรมนัสจะแถลงข่าวลาออกที่สภา แต่ก็สะท้อนถึงความรู้สึกแนวคิดของบิ๊กป้อมพอสมควร บิ๊กป้อมบอกกับทีมข่าวการเมืองไทยรัฐบอกว่ากลุ่ม3 ป.นั้นเป็นเจ้าของพรรคพลังประชารัฐ ผมเป็นหัวหน้าพรรค ข้อนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่เราได้ยินชัดๆว่า3 ป.เป็นเจ้าของพรรค บอกต่อว่าสสทุกคน อยู่กับผมหมด คำประกาศของบิ๊กป้อม บอกได้ว่านายกไม่มีอะไรกับผม จะมีอะไรล่ะก็พูดคุยกันทุกวัน ไม่มีการทิ้งกัน บิ๊กป้อมบอกต่อครับว่ากลุ่ม3 ป.สัมพันธ์แนบแน่น เป็นเสาหลักของพรรคและรัฐบาล เป็นเสาหลักของพรรคและรัฐบาล ถ้ายืนยันเช่นนี้พลเอกประยุทธ์ก็ต้องบอกว่า ถ้าพรรคเป็นเสาหลัก ของรัฐบาลรัฐบาลต้องไม่อยู่ภายใต้แรงกดดันมาจากบางกลุ่มบางก้อนของพรรคนะครับ บิ๊กป้อมบอกว่าพรรคก็สนับสนุน ตามคำสั่งของผม เพราะ พรรคเกิดจากผม ประโยคแต่ละประโยคที่เปิดใจ กับทีมข่าว การเมืองไทยรัฐครั้งนี้เนี่ยต้องถือว่าเป็นครั้งแรกที่บิ๊กป้อมประกาศตนว่าเป็น เจ้าของพรรคร่วมกันกับอีก2 ป.สั่งได้ทุกคน ฉะนั้นกรณีของคุณธรรมนัสนั้น ถึงแม้จะทำให้เกิดข้อสงสัยว่า กลุ่มของคุณธรรมนัสสามารถจะก่อกบฏกับนายกรัฐมนตรีได้เนี่ย ทำไมพี่ใหญ่จึงปล่อยให้เกิดเรื่องนี้ได้ที่สำคัญต้องไม่ลืมนะครับว่า องคาพยพแห่งอำนาจของประเทศไทยนั้นนอกเหนือจากสส นอกเหนือจากในสภาก็ยังมีกองทัพและมีตำรวจ วันนี้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีมีสว250คนอยู่ในสังกัด เป็นผู้ที่ควบคุมงบประมาณการโยกย้ายทหารเพราะยังเป็นรัฐมนตรีกลาโหมเป็นผู้ที่สั่งการตำรวจเพราะว่าเป็นประธานของคณะกรรมการตำรวจแห่งชาติ และก็ยังอยู่ในฐานะที่จะสั่งการเรื่องงบประมาณ สามารถที่จะกำหนดทิศทางของรัฐบาล ตราบเท่าที่พรรคร่วมรัฐบาล ตราบเท่าที่กองทัพและตำรวจยังเห็นว่าพลเอกประยุทธ์นั้นอย่างน้อยณวันนี้ ยังเป็นผู้กุมบังเหียน ของรัฐบาลอยู่ขณะนี้ ดังนั้นการที่จะตัดสินว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรนั้น อาจจะไม่ได้อยู่ที่บิ๊กป้อมอย่างเดียวอีกต่อไป ดังนั้นฝุ่นที่ยังตลบอยู่นี้อย่าเพิ่ง ฟันธงอย่าเพิ่งแน่ใจว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้ยินนั้นมันแปลว่าไม่มีปัญหามันแปลว่ามีการเคลียร์ใจกันมันแปลว่าจะกลับมาแบบเดิม เป็นไปไม่ได้ครับ แก้วแตกแล้ว ร้าวขณะนี้ไม่ว่าจะพยายามที่จะกลับมา ใช้เทปใช้กาวเพื่อจะให้ดูเหมือนเดิมเนี่ย มันก็ไม่มีวันเหมือนเดิมอีกแล้วครับเพราะว่า มันได้เดินก้าวไปไกลกว่าที่จะย้อนกลับมาและบอกว่า พายุเมื่อสักครู่นี้ไม่ได้สร้างความเสียหายใดๆเลยความเสียหายนั้นลึกกว่า ที่พวกเราที่ติดตามการเมือง จะพึงเห็นได้จาก เห็นภาพข้างหน้าภาพผิวๆจริงๆแล้วลึกลงไปแล้ว มันร้าวกว่าที่เราคิดหลายเท่าทีเดียวครับ